ชาวลัคนาราศีสิงห์สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่องเรียนดวงกับบรมครูโหรพัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรลูกอาจารย์พัฒนานะคะ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งดวงดาวมีการโคจรยกย้ายราศีดังนี้ค่ะ วันที่ สิบแปด ตุลาคมเวลา ห้านาฬิกาสิบนาที ดาวอาทิตย์หมายเลขหนึ่ง โคจรยกย้ายจากราศีกันไปสถิตณราศีตุล วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที ดาวพุธหมายเลขสี่ โคจรยกย้ายจากราศีตุลไปสถิตณราศีพิจิก วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมเวลา แปดนาฬิกาสามสิบเก้านาที ดาวอังคารหมายเลขสาม โคจรยกย้ายจากราศีตุลไปสถิตณราศีพิจิกเช่นกัน จากนั้นวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบสองนาที ดาวพุธหมายเลขสี่ โคจรถอยหลังกลับมายังราศีตุลค่ะ เรามาค่อยๆไล่เรียงกันนะคะ วันที่ สิบแปด ตุลาคม ดาวอาทิตย์โคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีตุล ตรงกับเรือนสหัชชะค่ะ ช่วงนี้ท่านจะรู้สึกว่าตัวเองมีพลังในการสื่อสาร มีความคล่องแคล่วในการพูด การเขียน และการแสดงความคิดเห็นมากขึ้น ท่านจะมีความมั่นใจในการนำเสนอไอเดีย กล้าแสดงออก และผู้คนก็จะรับฟังสิ่งที่ท่านพูดด้วยความสนใจค่ะ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากสำหรับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การเข้าฝึกอบรม การเรียนหลักสูตรเพิ่มเติม หรือการพัฒนาทักษะด้านการสื่อสาร ท่านจะรู้สึกอยากรับความรู้ อยากเรียนรู้ และสามารถเข้าใจสิ่งต่างๆได้เร็วกว่าปกติ สมองของท่านทำงานได้คล่องแคล่ว จับประเด็นได้ไว และสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ได้ทันทีค่ะ นอกจากนี้ท่านก็มีเรื่องต้องติดต่อประสานงานอย่างเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเจรจาต่อรอง การทำสัญญา การประชุม การนำเสนอ การเอ่อส่งอีเมลนะคะ หรือก็อาจจะมีการเดินทางระยะใกล้บ่อยขึ้น อย่างเช่นไปพบลูกค้า ไปประชุมต่างสาขา หรือว่าไปทำกิจธุระต่างๆ เรียกว่าชีวิตเต็มไปด้วยการติดต่อสื่อสาร และท่านก็รู้สึกว่านี่คือช่วงเวลาที่ตัวเองมีพลังค่ะ สำหรับท่านที่ทำงานเกี่ยวกับการสื่อสาร การเขียน การพูด การสอน การขาย หรือการประชาสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นนักข่าว นักเขียน ครูอาจารย์ พิธีกร นักการตลาด หรือเลขานุการนะคะ ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากของท่าน เพราะท่านจะมีพลังในการสื่อสาร มีความคิดสร้างสรรค์ และสามารถโน้มน้าวใจผู้คนได้อย่างน่าประทับใจค่ะ นอกจากนี้ความสัมพันธ์กับพี่ๆน้องๆ กับเพื่อนบ้าน หรือคนใกล้ตัวจะดีขึ้นค่ะ ท่านมีโอกาสได้พบปะพูดคุยกับพี่น้องมากขึ้น หรือได้รับความช่วยเหลือจากพี่ๆน้องๆในเรื่องต่างๆ และถ้าหากว่าก่อนหน้านี้มีเรื่องขัดแย้ง มีเรื่องไม่ลงรอยกันมาก่อน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีในการคุยกันนะคะ เพราะตัวท่านจะสามารถสื่อสารสามารถอธิบายได้ดีกว่าเดิมค่ะ อย่างไรก็ตามก็ขอให้ระวังเรื่องการพูดที่อาจจะมากเกินไปหรือว่าการให้สัญญาอะไรไปโดยไม่ได้คิดให้รอบคอบนะคะ คือท่านพูดด้วยความมั่นใจนะคะ ก็เลยบางทีไม่ได้ตรวจสอบข้อมูลให้ดีก่อน หรือบางทีก็ให้คำสัญญาที่อาจจะทำไม่ได้ในภายหลังนะคะ นอกจากนี้ก็ให้ระวังว่าการเดินทางที่บ่อยครั้งก็อาจจะทำให้เหนื่อยล้าหรือไม่มีเวลาพักผ่อนอย่างเพียงพอค่ะ รวมถึงท่านก็มีเกณฑ์ว่าจะใช้เงินหมดเปลืองไปกับเรื่องของอุปกรณ์สื่อสารนะคะ ซื้อมือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์หรือว่ามีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเดินทาง ค่าน้ำมัน ค่าพาหนะต่างๆมากเป็นพิเศษค่ะ ฉัตรขอสรุปในส่วนของดาวอาทิตย์นะคะ ในช่วงเวลานี้ขอให้ท่านใช้ความสามารถในการสื่อสารอย่างเต็มที่ แต่ก็ขอให้ตรวจสอบข้อมูลก่อนจะพูด ก่อนจะสัญญาอะไร และให้จัดการเวลาให้ดีๆ แบ่งเวลาสำหรับการพักผ่อนด้วยค่ะ วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ดาวพุธโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก ตรงกับเรือนพันธุค่ะ ในช่วงนี้ท่านจะคิดถึงบ้าน คิดถึงครอบครัวมากขึ้น อยากอยู่บ้านมากกว่าออกไปข้างนอก รู้สึกอยากจัดระเบียบบ้าน อยากตกแต่งบ้าน หรือบางทีก็มีความคิดอยากย้ายบ้าน อยากเปลี่ยนที่อยู่ เนื่องเพราะงานหรือว่าเพราะว่าต้องการสภาพแวดล้อมใหม่นะคะ ท่านมีเกณฑ์จะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวมากขึ้น อยู่กับคนในบ้านบ่อยขึ้น หรือมีความเป็นห่วง มีความกังวลเรื่องครอบครัวมากกว่าปกติ บางท่านก็ อาจจะต้องดูแลคุณแม่หรือว่าคนในครอบครัวที่ไม่สบายหรือว่ามีเรื่องที่ต้องคุยกันในครอบครัวมากขึ้นค่ะสำหรับท่านที่ทำงานเกี่ยวกับบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์การออกแบบตกแต่งหรือว่าทำงานแบบ work from home นะคะช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการทำงานเพราะว่าท่านจะมีแรงบันดาลใจมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นเมื่ออยู่ในบ้านค่ะบางท่านก็อาจจะเริ่มเขียนหนังสือเขียนบล็อกหรือว่าทำงานที่ใช้สมองใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะเอ่ออาจจะเริ่มธุรกิจออนไลน์ขายของออนไลน์หรือว่าเปิดคอร์สสอนออนไลน์จากที่บ้านค่ะอย่างไรก็ตามช่วงนี้ท่านอาจจะมีความกังวลเกี่ยวกับครอบครัวนะคะอาจจะมีความเห็นไม่ตรงกันในบางเรื่องก็ขอให้ท่านใช้ทักษะการสื่อสารที่ดีในการคุยกับครอบครัวนะคะฟังกันให้มากขึ้นแล้วก็หาจุดร่วมสงวนจุดต่างค่ะนอกจากนี้นะคะสำหรับท่านที่อยากจะย้ายบ้านอยากจะเปลี่ยนที่อยู่นะคะจังหวะนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีที่ท่านจะได้เจอเจอสถานที่ใหม่ที่เหมาะกับการทำงานมากขึ้นค่ะ ฉัตรก็ขอสรุปนะคะจังหวะที่ดาวพุธอยู่ในเรือนพันธุขอให้ท่านใช้เวลากับครอบครัวอย่างมีคุณภาพสื่อสารกันด้วยความเข้าใจและถ้าหากว่าท่านต้องการเปลี่ยนแปลงที่อยู่นะคะก็ขอให้ใช้เวลาคิดให้รอบคอบว่าอะไรดีที่สุดสำหรับท่านและครอบครัวค่ะ วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ดาวอังคารโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก ตรงกับเรือนพันธุค่ะ ช่วงนี้ท่านจะรู้สึกถึงพลังงานที่เพิ่มขึ้นภายในบ้านภายในครอบครัวนะคะ ท่านมีความกระตือรือร้นที่จะทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับบ้าน ไม่ว่าจะเป็นการซ่อม การปรับปรุงหรือแม้กระทั่งการย้ายบ้านย้ายที่อยู่ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ท่านน่าจะได้ลงมือทำงานบ้านด้วยตัวเองค่ะ ท่านมีพลังในการย้ายของ มีพลังในการซ่อมแซมสิ่งของต่างๆ หรือว่าจัดการกับเรื่องในบ้านที่มันค้างคาอยู่นานแล้วนะคะ คือท่านไม่อยากนั่งเฉยๆแล้วล่ะค่ะ อยากจะให้บ้านดูดีขึ้นสะอาดขึ้น ใช้งานได้สะดวกขึ้น หรือบางท่านก็อาจจะตัดสินใจ ขายบ้านซื้อบ้านหรือว่าลงทุนเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ในช่วงนี้นะคะ และท่านก็รู้สึกอยากมีอำนาจอยากเป็นผู้นำภายในบ้าน อยากให้ทุกคนในครอบครัวฟังตัวท่านนะคะ ท่านอยากจะตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องครอบครัวด้วยตัวเอง ไม่ชอบให้ใครมาแทรกแซงหรือไม่ต้องมาบอกว่าท่านต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ คือท่านจะไม่โอเคเลยค่ะ ทั้งนี้คนในครอบครัวก็จะรู้สึกได้ว่าท่านมีพลังมีความมั่นใจมากขึ้นในช่วงนี้ค่ะ สำหรับท่านที่ทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ งานก่อสร้าง งานตกแต่งภายในหรือว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับบ้านกับที่ดินนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีมากในการปิดดีลหรือว่าจะลงมือทำโปรเจกต์ใหม่หรือขยายธุรกิจ เพราะว่าท่านจะมีพลังมีความมุ่งมั่นที่จะผลักดันให้งานสำเร็จค่ะ อย่างไรก็ตาม ช่วงนี้ก็ฝากระวังเรื่องความไม่สงบภายในครอบครัวนะคะ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับการตัดสินใจต่างๆ เวลาที่คนในบ้านไม่ทำตามที่ท่านต้องการ ท่านก็จะรู้สึกหงุดหงิดนะคะ รู้สึกว่าแหมไม่มีใครเข้าใจท่านเลย บางทีการที่ท่านใช้วิธีแก้ปัญหาแบบรวดเร็วเกินไปนะคะ ก็อาจจะทำให้สถานการณ์ออกมาไม่ได้ดีอย่างที่ท่านอยากจะให้เป็นค่ะ นอกจากนี้ก็มีเกณฑ์ว่าท่านจะใช้เงินไปกับการซ่อมแซมบ้านหรือว่าเอ่อซื้อเครื่องมืออุปกรณ์อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับบ้านนะคะ หรืออาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเกี่ยวกับการซ่อมแซมสิ่งของที่เสียหายอย่างเช่นว่าท่อน้ำรั่วนะคะ หรือว่าอุปกรณ์ในบ้านชำรุดหรือก็อาจจะต้องซ่อมแซมอะไรเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าค่ะ ฉันก็ขอฝากนะคะในจังหวะที่ดาวอังคารอยู่ในเรือนพันธุนะคะ ก็ขอให้ถือว่าเป็นจังหวะที่ท่านจะได้ฝึกความอดทนกับคนในครอบครัวค่ะ ท่านจะได้ฝึกการฟังความคิดเห็นของผู้อื่นก่อนที่จะตัดสินใจ และบ้านคือที่พักผ่อนไม่ใช่สนามรบนะคะ ฉัตรขอสรุปอิทธิพลของดาวทั้งสามดวงนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ อิทธิพลของดาวอาทิตย์จะทำให้ท่านมีพลังในการสื่อสาร พูดคุยกับผู้คนได้อย่างมั่นใจและน่าเชื่อถือ เป็นช่วงที่ดีสำหรับการเรียนรู้สิ่งใหม่ การเขียน การพูด หรือการเดินทางระยะใกล้ ความสัมพันธ์กับพี่ๆน้องๆและเพื่อนบ้านจะดีขึ้นค่ะ อิทธิพลของดาวพุธจะทำให้ท่านคิดถึงบ้านและครอบครัวมากขึ้น อยากจัดระเบียบบ้านหรือมีความคิดเกี่ยวกับการย้ายที่อยู่ เหมาะกับการทำงานจากที่บ้าน การเขียนหรือศึกษาค้นคว้าในบรรยากาศที่เงียบสงบ และการสื่อสารกับคนในครอบครัวอย่างลึกซึ้งค่ะ และอิทธิพลของดาวอังคารจะทำให้ท่านมีพลังในการจัดการเรื่องบ้าน กระตือรือร้นที่จะซ่อมแซมหรือตกแต่งบ้าน มีความมุ่งมั่นในการดูแลครอบครัว เป็นผู้นำครอบครัว เหมาะกับการลงมือทำงานบ้านด้วยตัวเองค่ะ ต่อไปเรามาดูอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ควรคำนึงถึงในการวางแผนชีวิต นั่นคือวันห้ามทำการมงคล ซึ่งเป็นวันที่เราจะไม่ประกอบพิธีกรรมมงคล เช่น ไม่แต่งงาน ไม่ขึ้นบ้านใหม่ ไม่ยกเสาเอก หรือไม่ทำพิธีมงคลต่างๆ ในวันเหล่านี้นะคะ วันห้ามทำการมงคลในช่วงวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่ วันที่ สิบหก วันที่ สิบเจ็ด วันที่ สิบแปด วันที่ สิบเก้า วันที่ ยี่สิบเอ็ด วันที่ ยี่สิบสาม วันที่ ยี่สิบห้า วันที่ ยี่สิบหก วันที่ ยี่สิบแปด วันที่ ยี่สิบเก้า และวันที่ สามสิบ ตุลาคมค่ะ ก่อนจากกันหากท่านต้องการดูดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก ดูฤกษ์ยามสำหรับโอกาสสำคัญ หรือสนใจเรียนโหราศาสตร์ สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ฉัตรขอกราบอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านเคารพนับถือ ได้โปรดอำนวยพระพรให้ท่านและครอบครัวมีความสุข สุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดได้สมดังใจนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ